แซลมอนดับสวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำสลัดโรลกันนะคะ สลัดโรลปลาแซลมอนนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มก็มีพริกขี้หนูน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวมะนาวแล้วก็กระเทียมไทยนะคะพี่ตู่เอาแค่นี้นะ แล้วก็มีสะระแหน่นิดหน่อยนะเอาไว้ ตำน้ำพริกอันดับแรกเรามาตำน้ำพริกกันก่อนนะจะให้อร่อยต้องคือน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มสลัดโรลปลาแซลมอนนะคะ ค่ะเสร็จแค่นี่นะ น้ำเปล่าไปใส่ สักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะทำแค่นิดเดียวนะคะ น้ำเปล่าแล้วก็ น้ำ
งั้นเราก็ใส่น้ำปลาไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแค่นั้นเองค่ะ น้ำจิ้มเราก็จะได้แค่นี้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็พอเท่านี้นะคะปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นนะคะทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ
ค่ะเวลาทำน้ำจิ้มนะคะเขาจะใช้พริกสีเขียวแต่เผอิญว่าพริกพริกเรามันแดงหมดแล้วเนาะก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะ ตำจริงแล้วเอาไปปั่นนะคะเอาไปปั่น เอาไปปั่นให้ละเอียดละเอียดจะดูสวยงามแต่เรากินเองเราไม่ต้องปั่นแล้วค่ะ ทำเองเนาะ
วันนี้จะใส่มะนาวสองลูกนะคะอยากได้กลิ่นมะนาวไม่อยากจะใส่น้ำส้มสายชูนะ อยากกินสลัดผัก แซ่บๆนะคะหายป่วยเพิ่งหายป่วยอยากกินของ นี่นะเราก็
หั่น สะระแหน่นะคะเข้าไปนะคะ น้ำปลา น้ำ น้ำปลา น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะคะ เอามาใส่ ลูกค่ะ เอาล่ะ อร่อยมาก ใครจะเอาไปทำก็ได้นะ แต่ แต่ว่ามัน จืดจาดมากที่สุดเลยนะคะ นี่นะคะเนี่ย เห็นไหมคะ สลัดโลนของเรา คืออยากกินอะไรที่แบบ หนักๆค่ะ แซ่บๆนะคะ ถ้าเราไปซื้อมันเขาก็เบาๆ เพราะว่าเขาทำ รสชาติกลางๆ นี่เห็นไหมคะ นี่อย่างนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำ อ่า ห่อสลัดโลนกันนี่ ของเรานี่ผักสลัดบ้านๆนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ แล้วเราก็มี ใส่อันนี้ไปด้วยผักแพรวนะคะ ของอร่อยเลยนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นแป้งปอเปี๊ยะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ สวัสดี ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หั่นแตงกวาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำนะคะ น้ำนี่เราก็ พี่ตุ๊กก็จะเอาแค่ นิดเดียวนะคะ เราเอาแค่ให้ชมแค่นิดเดียวนะคะ
เราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิม เพราะว่าเราอยากให้ นี่นะคะ อืมหั่นบางๆอย่างนี้เลยค่ะ ระวังก้างด้วยนะคะ สาม สี่ สี่ชิ้นห้าชิ้นนะคะ นี่เลย นี่นะคะ จากนั้นเราก็เอาแป้งนี้นะคะมาแช่ใส่นี้ ห้าวินาทีนะคะพี่ตู่ก็จะแช่ไว้ห้าวินาที ใบเมี่ยงนะคะของเวียดนามมีที่แมคโครนะคะ แช่ไว้ห้าวินาทีนี่นะคะพี่ตู่ก็จะเอา เราเอานี้ออกนะคะ เอาก้านแข็งๆออกนะเราอยากกินอะไรเราก็ใส่เข้าไปเลยนี่พี่ตู่ใส่ผักแพรวไปด้วยนะคะใส่นี่ไปด้วยใส่นี่ด้วยกรอบๆนะคะเสร็จแล้วเราก็ เอาแน่นๆนะคะเอาแน่นๆชึบจากนั้นเราก็เอาแซลมอนมาใส่เลย พี่ตู่จะใส่แซลมอนสองชิ้นนะคะ เราจะทำให้ดูแค่ สองนี่เราทานเองอ่าแล้วก็ห่ออย่างนี้นะคะ เหมือนเหมือนของเวียดนามเลยนะคะอืม ชึบชึบชึบ นี่ นี่เห็นไหมคะสลัดโรลสลัดโรลหรือสลัดเวียดนามเราก็เอามาอย่างนี้ก็ได้ค่ะนี่แบบนี้ก็ได้นะคะนี่ หนึ่งชิ้น ไอ้ที่ก้านแข็งๆเราต้องเอาออกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเขาจะทะลุไอ้แผ่นแป้งนะคะ พี่ตู่จะห่อเหมือนอ่าปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะปอเปี๊ยะสดเวียดนาม แน่นๆเลยนะคะ นี่นะคะ เหมือนเหมือนสลัดเวียดนามเลยนะคะ
มี มีผักอะไรที่เราชอบเราก็ใส่เข้าไปนะคะ ผักชีผัก สะระแหน่อะไรอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปได้ หรือบางทีเขาปาดหัวท้าย แบบให้ให้ผักมันเห็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ดึงเข้ามาให้แน่นๆ นี่ค่ะเห็นไหมคะ สวยงามโอเคค่ะ นี่พี่ตู่ทำให้ดูสองชิ้นนะคะ สามชิ้นนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ เมี่ยงสดเวียดนามหรือสลัดโลนนะคะ ปลาแซลมอนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปทานกันเลยนะคะ อร่อยมาก น้ำจิ้มจะออกหวานเปรี้ยวนะคะ จะออกหวานเปรี้ยวแต่อันนี้ รสจัดไปหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ